สิบ อันดับตัวละครที่ฉลาดแห่งจักรวาลซีรีส์ Stranger Things ครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า โดย สิบ อันดับนี้เนี่ยผมจัดเรียงตามความชอบของผมนะ เพราะว่าถ้าจะถามว่าใครฉลาดที่สุดเนี่ยมันคงวัดยากมากครับ เพราะแต่ละตัว สิบ อันดับที่ผมจัดมาเนี่ยแต่ละคนมีทักษะความสามารถและความฉลาดที่แตกต่างกันไปครับ ฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถวัดได้เที่ยงตรงว่าสรุปแล้วใครฉลาดกว่าใคร ฉะนั้นผมจะเรียงตามตัวละครที่ผมชอบแล้วผมแบบรู้สึกว่ามันฉลาด genius จริงๆนะ โดยอันดับที่สิบเนี่ยขอเริ่มต้นที่เอริก้าซินแคลร์ครับ เอริก้าซินแคลร์เนี่ยเป็นน้องสาวของลูคัสเนาะหนึ่งในสี่ตัวละครหลักแห่ง Stranger Things ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยแรกๆเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไรสักเท่าไหร่ พี่แกจะมีบทบาทเด็กๆก็ตอนซีซั่นสามเนาะเออช่วงที่ Star Counter Mall เนี่ยมันมาเปิดแล้วพี่แกเนี่ยชอบไปแบบขอไอติมสตีฟของเราเนี่ยกินฟรีครับแบบอ้างกับทำงานพวกแบบไปสืบเกี่ยวกับพวกรัสเซียเนาะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็โชว์ให้เห็นว่ามันเป็นตัวละครที่พูดจาค่อนข้างที่จะแบบอารมณ์เหมือนแก่แดดนะโตกว่าผู้ใหญ่เยอะอะหรือรวมไปถึงมันสามารถทำให้ที่เรื่องมันยากๆเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องง่าย คือสำหรับตัวละครบางตัวในหนังเนี่ยบทมันอาจจะอีหยังอีหยังแบบว่าเฮ้ยทำไมผู้ใหญ่มันโง่จังวะทำไมตำรวจมันงึ้งงักงึ้งงับแต่เอริก้าสามารถรู้ทันต่างๆนานาแบบรู้ดีกว่าคนอื่นนะครับคนอื่นทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเอริก้าทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายซึ่งตัวละครนี้เนี่ยยังเก่งด้านการพูดคุยหรือเจรจาต่างๆนานาซึ่งผมมองว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีทักษะความสามารถในการใช้ชีวิตแบบการพูดจาหรือการฉลาด อี คิว ไอ คิว ที่มันค่อนข้างที่จะ balance อะคือบทบาทมันดูจากเป็นตัวละครรองมันก็ทำให้เรารักหรือว่าผูกพันและน่าสนใจกับตัวละครนี้ไปได้นะครับโดยอันดับที่เก้าเนี่ย ขึ้นชื่อว่าด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์โอเวนส์ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาเนาะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยโผล่มาครั้งแรกในซีซั่นสองเลยคือตัวละครนี้เนี่ยจะมีบทบาทเด่นๆในซีซั่นสองเพราะว่าพี่แกเนี่ยจะเป็นคนดูแลและรักษาตามอาการของวิลไวเออร์สเนาะซึ่งวิลของเราก็เออหลังจากที่มันไปอยู่ไอ้ Upside Down มันก็มีอาการป่วยหรือพอมาซีซั่นสองมันก็แบบไอ้พวก Mind Flayer มันก็เหมือนหลอกหลอนติดชีวิตของวิวครับก็ทำให้คุณหมอคนนี้อย่างดรโอเว่นเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรักษาติดตามอาการของวิวมาโดยตลอดเลยซึ่งตอนแรกๆเนี่ยดูเหมือนพี่แกจะแบบบทมันบทมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะดูเหมือนเป็นคนที่เห็นแก่รัฐบาลอ่ะแต่พอมาหลังๆก็รู้สึกว่าเออตัวละครนี้มันมีจิตใจที่ดีว่ะโดยเฉพาะในซีซั่นสี่นะที่พี่แกเนี่ยเป็นคนที่แบบชวนอีเลเว่นเนี่ยมาฟื้นฟูพลังแล้วก็พออีเลเว่นเนี่ยจะกลับไปช่วยเพื่อนพี่แกก็ปล่อยให้กลับบ้านไปนะไม่เหมือนไอ้ด็อกเตอร์มาร์ตินแบนเนอร์ที่มันพยายามแบบจะเหมือนเห็นแก่ตัวท่านผู้ชมซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยมาแสดงให้เห็นว่าดรโอเว่นเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่เด็กมากมีจิตใจที่งดงามเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรอเฝ้าคอยว่าในซีซั่นห้าเนี่ยจะมีบทบาทไหมหลังจากซีซั่นสี่พี่แกโดนไอ้ มาร์ตินแบนเนอร์เนี่ยมันสั่งให้บริการดไปจับตัวไว้แขวนไว้เนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าอนาคตของพี่แกเนี่ยมันจะเป็นเยี่ยงไรหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ตายแน่นอนแต่บทบาทจะถูกรัฐบาลจับตัวไปหรือหายไปเลยหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับส่วนคนต่อมาเนี่ยโอ้โหเพิ่งพูดมาเลยอันดับที่แปดครับดรมาร์ตินแบรนเนอร์นักวิทยาศาสตร์ด้านสมองและก็เกี่ยวกับจิตวิทยาเนาะแล้วก็เชี่ยวชาญด้านพลังจิตเหนือธรรมชาติของแอลด้วยที่เขาแบบโอ้โหทำหนูทดลองซึ่งก็เป็นอีกคนนึงแหละที่ก่อกำเนิดวันหรือไอ้เวกนาตัวร้ายหลักของ Stranger Things ขึ้นมาซึ่งไอ้ด็อกเตอร์มาร์ตินกูดแมนเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เทามากๆแต่บทบาทของมันเนี่ยส่วนมากจะไปด้านมืดของมันซะมากกว่านะว่ามันเป็นคนเห็นแก่ตัวมันเป็นคนแบบทดลองต่างๆนานาเหมือนเป็นการทรมานเด็กครับเพื่อแบบเป้าหมายจุดประสงค์ของตัวเองซึ่งผมมองว่าตัวละครนี้เนี่ยเอาจริงๆมันเป็นคนที่รักแอลหรืออีเลเว่นเรามากเลยนะคือมันรักและเป็นห่วงจริงๆเราได้เห็นตอนจบของซีซั่นสี่อ่ะเออก่อนที่พี่แกจะตายอ่ะพี่แกก็อุ้มแอลหนีออกมาหรือรวมไปถึงพี่แกก็แบบอยากขอร้องแอลว่าเออแบบบอกสัญญากับเขาเรื่องนั้นรุ่นนี้ได้ไหมรักเขาไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่แอลก็แบบในบริบทถ้าสมมุติว่าเราเป็นแอลจริงๆเนี่ยมันเหมือนเด็กที่ถูกคุมขังอยู่ในคุกตลอดเวลาเหมือนถูกทรมานเหมือนแบบเป็นนกที่อยู่แต่ในกรงที่ไม่เคยไปอิสระท่านผู้ชมมันก็ไม่แปลกที่แอลเนี่ยจะเกลียดด็อกเตอร์มาร์ตินแบนเนอร์เป็นอย่างมากซึ่งตัวละครนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่เทานะคือส่วนตัวผมมันก็เป็นคนที่แย่แหละแต่ส่วนตัวผมเกลียดมันไม่ลงจริงๆคือมันเป็นตัวละครที่เทาๆอ่ะมันมีเหตุผลของมันนะแต่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีความฉลาดเพราะด้วยความที่เป็นด็อกเตอร์ด้วยความที่โอ้ทำการทดลองต่างๆนานาไหนจะเป็นการที่ไป Upside Down ด้วยช่วงแรกๆตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วอ่ะคิดว่ามันตายแล้วมันก็เพิ่งมาโผล่ซีซั่นสี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ก็จุดจบมันก็ค่อยว่ากันนะจุดจุดนี้กันไปซึ่งต่อมาอันดับที่เจ็ดโอ้โหด็อกเตอร์อเล็กเซครับซึ่งตัวละครนี้ตอนแรกๆเนี่ยบทบาทมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่พอมาช่วงช่วงท้ายของซีซั่นสามเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยมันทำให้เราผูกพันในความที่มันใสซื่อบริสุทธิ์แล้วมันแบบทำให้เรารักตัวละครนี้ไปโดยปริยายซึ่งแบบโอ้โหชะตากรรมของพี่แกผมยังไม่อยากพูดมากเพราะผมขอสปอยคลิปถัดไปเลยกันจะพูดเกี่ยวกับการเสียสละหรือการตายของตัวละครใน Stranger Things ที่มันตาตึงใจซึ่งในตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเอาไปอยู่ในสิบอันดับนะก็รอติดตามชมกันคลิปใหม่เร็วๆนี้ได้เลยเราจะขนกำลังยกแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Stranger Things มาเลยเพื่อต้อนรับ Stranger Things season ห้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับทางช่องทาง Netflix อ่ะมาต่อนอกเรื่องมานานแล้วซึ่งดรอเล็กเซเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์เนาะชาวรัสเซียซึ่งตัวละครนี้เนี่ยบทบาทเนี่ยพอไปอยู่พวกรัสเซียเนี่ยใครๆก็ต้องมองเป็นผู้ร้ายแต่ตามจริงตามบริบทของดรอเล็กเซแล้วเนี่ยแกพี่แกเนี่ยถูกบังคับให้มาทำครับเพื่อพี่แกเนี่ยจะสร้างเครื่องจักรที่ใช้เปิดประตูมิติ Upside Down เนาะพยายามจะเจาะประตูมันให้ได้อะซึ่งพี่แกก็เป็นหนึ่งในเรียกได้ว่าถูกบังคับให้มาทำแล้วก็ถูกทางด้านจอยส์กับทางด้านของจิมฮอปเปอร์เนี่ยจับตัวมาเพื่อเป็นตัวประกันหรือรวมมาถึงแบบจะหาข้อมูลว่าไอ้เครื่องจักรเนี่ยมันอยู่ไหนหรือมันมีการทำงานยังไงแล้วเราจะหยุดยั้งมันยังไงเพื่อให้แบบไอ้พวกเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดมันจะได้เลิกลุกลานโลกสักทีซึ่งทางด้านของดรอเล็กเซเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเต็มที่นะเขาเป็นคนที่ฉลาดเขาสามารถอธิบาย เรื่องเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ซึ่งพี่แกก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าฉลาดเก่งใส่ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนดีที่ถูกบังคับให้ทำเรื่องเร็วๆแต่สรุปสุดท้ายแล้วคนดีแบบนี้ก็อยู่โลกได้ไม่นานนะก็โดนเก็บปิดปากกันไปเป็นฉากที่ ไม่อยากจะพูดมากแต่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถึงแม้บทบาทจะไม่ได้มากแต่ว่าโผล่มาแป๊บๆก็ทำให้เรารักมันและผูกพันกับมันแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฉลาด ที่น่าจะเกือบที่สุดเลยอะผมว่านะ ก็ไม่มีอะไรมากอันดับที่เจ็ดต่อมาเป็นอันดับที่หกกันและทางด้านของแนนซี่วิลเลอร์ก็พี่สาวของไมค์นะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยผมมองว่าแรกๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันนะมันเป็นตัวละครที่ออกแนวน่ารำคาญสักหน่อยหรือบางคนอาจจะมองว่าพี่แกเป็นตัวน่ารำคาญไม่พอนะยังเป็นเหมือนวันทองสองใจอีกเพราะว่าแบบให้ความหวังสตีฟแฮริงตันของเราในซีซั่นสี่แล้วสรุปสุดท้ายก็กลับไปหาถ่านไฟเก่าของเขาอย่างแบบอะไรนะโจนาธานเนาะเออไอ้ถ่านไฟเขานี่มันต้องมันต้องเรียกสตีฟมากกว่าเนาะซึ่งตัวละครนี้ก็บางคนอาจจะไม่ชอบแต่ส่วนตัวผมมองว่าเออพี่แกเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฉลาดด้านการสืบสวนฉลาดด้านด้านไหวพริบหรือมีความกล้าหาญไปในตัวเป็นตัวละครผู้หญิงที่ไม่นึกว่าเออมันจะมีความกล้าหรือความเก่งมากกว่าตัวละครผู้ชายบางตัวใน Stranger Things เสียอีกหรือรวมไปถึงบทบาทของ Nancy Wheeler เนี่ยมีความฉลาดด้านการสืบสวนไม่พอเนาะมีความมุ่งมั่นอีกบทบาทมันยังเด่นกว่าไมค์ที่แบบเป็นแฟนนางเอกอย่างแอลอีกนะตรงๆนะตัวละครอย่าง Nancy Wheeler ผมก็อยู่ที่อันดับหกเข้าไปเพราะว่าบทบาทมันค่อนข้างเยอะหรือทักษะความสามารถด้านการฉลาดการเอาชีวิตรอดหรือสิ่งต่างๆนานาที่ผมพูดมาการสืบสวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรวมๆว่าพี่แกเป็นคนที่ อี คิว และ ไอ คิว เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นภายในเรื่องเลยทีเดียวนะครับโดยอันดับที่ห้าเนี่ย ตัวละครนี้เนี่ยผมให้เหนือกว่าแนนซี่เพราะว่าน่ารำคาญน้อยกว่าแนนซี่แล้วก็ตอนแรกชงให้คู่กับสตีฟแฮริงตันของเราด้วยเธอมีนามว่าโรบินบัคเลย์ครับโรบินบัคเลย์เนี่ยคือถ้าความฉลาดของพี่แกเนี่ยบทบาทไม่ได้โดดเด่นอะไรถ้าเทียบกับแนนซี่เนี่ยแนนซี่เด่นกว่าอยู่แล้วแต่พี่แกเนี่ยผมชอบที่สุดคือพี่แกเนี่ยมีความฉลาดทางด้านของภาษาเว้ยภาษาและความจำไอตอนซีซั่นสามเนี่ยพี่แกเป็นคนที่ช่วยให้ดัสตินกับสตีฟของเราเนี่ยสามารถถอดรหัสข้อความลับของรัสเซียได้นะครับพี่แกช่วยแปลภาษาได้คุณผู้ชมถอดรหัสลับได้ซึ่งมันเป็นจุดๆที่แบบเฮ้ยตัวละครโรบินเพิ่งโผล่มาให้เราไม่กี่ตอนในซีซั่นสามเนาะแต่มันทำให้เรารักมันทำให้แบบมันมีความน่าสนใจในตัวละครนี้ขึ้นมาผมเลยให้อยู่อันดับที่หกนะสำหรับเอ้ยอันดับที่ห้าพูดผิดขออภัยตัวละครอย่างโรบินบัคเลย์ก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนอันดับต่อมาเนี่ยอันดับที่สี่กันแล้วครับเมเร่บาวแมนครับตัวละครนี้โอ้โหความฉลาดนี่ด้านสืบสวนไปแล้วทฤษฎีสมคบคิดหรือรวมไปถึงพี่แกเนี่ยสามารถพูดภาษารัสเซียได้ด้วยครับถ้าไม่มีพี่แกเนี่ยไม่สามารถพูดคุยกับด็อกเตอร์อเล็กเซในซีซั่นสามได้รู้เรื่องนะเพราะต้องมีพี่แกจริงๆไม่งั้นนี่คนทั้งเรื่องหรือรวมถึงคนดูเนี่ยไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมันโผล่มาตั้งแต่น่าจะซีซั่นสองที่พี่แกเนี่ยค้นพบว่าเหมือนจะมีรัฐบาลมีเรื่องลับๆนะแต่ทางด้านของจิมฮอปเปอร์ก็ต้องปิดบังความลับกับรัฐบาลเอาไว้เนาะก็เลยแบบเปิดเผยไม่ได้ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวที่ฉลาดเป็นตัวที่แรกๆดูเหมือนแบบมันสติฟั่นเฟื่องเนาะเอออารมณ์เหมือนคนฉลาดมันจะมีความติสติสไปในตัว ซึ่งโอ้โหพี่แกโผล่มาซีซั่นสองซีซั่นสามซีซั่นสี่ครับเป็นตัวละครที่ทำให้เรารักไปเลยอ่ะยิ่งในซีซั่นสี่นะพี่แกเนี่ยมีความสามารถไม่ว่าฉลาดไม่พอนะทักษะด้านการต่อสู้ครับเป็นคาราเต้สายดำด้วยคำคมของพี่แกที่ผมจำขึ้นใจเลยนะนิ้วของฉันเปรียบดั่งลูกธนูแขนของฉันดั่งเหล็กกล้าและเท้าของฉันดั่งหอกโอ้โห ซึ่งต้องบอกเลยว่าเท่มากเป็นตัวละครที่ฉลาดแบบครบรสอะ ไอ คิว อี คิว ซึ่งต้องเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรักมากๆซึ่งต้องมารอดูในซีซั่นห้าว่าพี่แกจะมีบทบาทสำคัญมากแค่ไหนแต่ผมมองว่ามีเยอะแน่นอนแล้วก็ผมมองว่าพี่แกไม่น่าจะตายนะตัวละครนี้อยู่กับเรามานานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะตายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ impact ให้พี่แกรอดชีวิตไปอยู่อย่างสงบสุขเนี่ยแหละดีแล้วส่วนตัวละครถัดมาโอ้โห สามคนสุดท้ายแล้วครับตัวละครที่สามครับบ๊อบนิวบีครับเป็นตัวละครที่จะมาเป็นแฟนใหม่ของจอยสไปเออร์ของเราเนาะในซีซั่นสองซึ่งตอนแรกเนี่ยโอ้โหเปิดเรื่องมาก็โอ้โหนักแสดงแบบขึงขังมากนะที่เคยรับบทแซมในอะไรนะ The Lord of the Ring เนี่ย Hobbit นะผมขออภัยนานและดู สิบยี่สิบ ปีได้แล้วมั้งซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรักมากที่สุดในซีซั่นสองหรือรวมไปถึงปัจจุบันผมก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่เขาเป็นตัวละครที่ฉลาดมากๆเว้ยท่านผู้ชมคือเขาฉลาดด้านคอมพิวเตอร์ด้วยเนาะเพราะเขาแบบเก่งด้านเทคโนโลยีอะเขาอยู่ร้านคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้อยู่แล้วหรือรวมไปถึงเนี่ยมันจะมีฉากฉากหนึ่งเว้ยอย่างที่เรารู้ๆกันว่าพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่ชอบเล่นเกมเกี่ยวอะไรกับ puzzle แต่ใครจะไปนึกไปฝันว่าบ๊อบนิวบีเนี่ยเป็นคนที่แก้ puzzle ภาพวาดของวิลไบรเออร์ของเราได้ครับที่มันติดไปทั่วผนังเนี่ยไอคนดูก็งงว่ามึงวาดอะไรของมึงวะยาวๆเหยๆๆๆอะไรก็ไม่รู้แต่บ๊อบสามารถรู้ว่าไอ้ภาพวาดของวิลเนี่ยมันเป็นการบอกตำแหน่งของจิมฮอปเปอร์ครับที่แบบไปหลงอยู่ในมิติ Upside Down นะซึ่งมันเป็นทางเข้าทางออกของไอ้ Mind Flayer อะครับซึ่งไอ้ณจุดจุดนั้นเนี่ยบ๊อบของเราไปค้นพบว่าเอ้ยไอ้ตรงจุดนี้มันเป็นแม่น้ำนะเออไอ้จุดเอ้ยมันเป็นทะเลสาบผมพูดผิดมันเป็นตรงนี้ตรงนี้ของแผนแผนที่เมืองฮอว์กินนะแล้วก็มาประจบว่าไอ้จิมฮอปเปอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ซึ่งแม่งโคตรเก่งอะ คือเป็นผมผมงงแบบมึงวาดลายแทงมึงวาดรูปอะไรของมึงเนี่ยไส้เดือนหรือหรือตัวอะไรวะวิวว่าอะไรนี่งงมากแต่บ๊อบเป็นคนเดียวที่สามารถแก้สมการหรือ puzzle ปริศนาครั้งนี้ที่วิวเนี่ยพยายามสื่อสารต่อคนดูหรือรวมไปถึงสื่อสารต่อตัวละครหลักได้อะเป็นอะไรที่เก่งมากถ้าบ๊อบไม่มีตัวละครบ๊อบนะจิมฮอปเปอร์ตายแน่นอนเป็นปุ๋ยอยู่ในไอตัว Mind Flayer เนี่ยแหละครับซึ่งไอจุดจุดเนี้ยมันยังไม่พอพี่แกเนี่ยยังรู้จักการใช้ภาษา Basic ครับซึ่งภาษา Basic เนี่ยโอ้โหมันย่อมาจากเดี๋ยวผมขออ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะ Beginners All Purpose Symbolic Instruction Code โอ้โหแม่งผมเว้นวรรคอะไรของผมนะเดี๋ยวไปตัดต่อให้คือแบบ คำมันยาวมาก ถ้าจะอ่านรวดเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างอ่านตะกุตะกะหน่อยก็ขออภัยนะผู้ชม ซึ่งมันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ยอดนิยมมากที่สุดในยุคปี เจ็ดสิบ กับปี แปดสิบ นะ ซึ่งตัวละครบ๊อบก็เกี่ยวเก่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เกี่ยวกับเทคโนโลยีอยู่แล้วอุ้ยลิ้นพัน ไม่แปลกที่พี่แกเนี่ยจะรู้จักการใช้ภาษาเบสิก ซึ่งพี่แกเนี่ยเอาภาษาเบสิกเนี่ยไปใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ในไอตอนจบ เอ้ตอนจบปะเกือบตอนจบของ Stranger Things Season สองนะ เพื่อให้ประตูของไอ้ตึกห้องทดลองเนี่ยมันเปิดครับและให้ผู้ดีเนี่ยหนีกันไปได้แล้วรอดพ้นจากไอหมาเมโดกากอน แต่สรุปสุดท้ายแล้วตัวละครที่เรารักตัวละครที่ฉลาดตัวละครที่เก่ง ก็ล้วนมีจุดจบที่แบบ โอ้ยแม่งภูมิกับดัฟเฟอร์บาร์เทอร์นะมึงทำกับกูได้ลงคอ ซึ่งก็แบบ โอ้ยเจ็บปวดใจนะกับจุดจบของบ๊อบนิวนิวบีของเราแบบ อุ้ยซีดเลยอ่ะไม่อยากจะพูดต่อมหน้าตามจะแตก ต่อมาอันดับที่สองนะครับแฟนสาวของดัสตินของเราครับซูซี่บิงแฮมครับเป็นตัวละครเด็กสาวที่มีความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์คล้ายๆกับบ๊อบของเราเหมือนกัน แต่นี้เป็นแบบบ๊อบสไตล์เด็กสาวนะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยตอนซีซั่นสองเนี่ยยังเอ้ยซีซั่นสองยังไม่โผล่มาซีซั่นสามขอไปนะผู้ชมซีซั่นสามเนี่ยเป็นตัวละครที่ช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้นะครับพอพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่รู้ค่าพังครับซึ่งโอ้โหไม่มีใครรู้ครับ ซึ่งค่าพังเนี่ยมันเป็นรหัสของกุญแจที่จะหยุดการทำงานของไอ้เครื่องเจาะไอ้ Upside Down ที่รัสเซียเนี่ยมันขุดกันอยู่ใต้ Star Counter Mall ครับ ซึ่งดัสตินของเราเนี่ยจำไม่ได้ครับเลยต้องติดต่อสื่อสารทางวิทยุแบบโอ้โหเซริโบนะที่พี่แกประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ไปหาแฟนสาวแล้วบอกว่าเฮ้ยเธอเราต้องการค่าคงที่ของพังอ่ะเธอรู้ใช่ไหมเธอบอกเราหน่อย แต่การที่จะบอกค่าของพังเนี่ยโอ้โหเป็นหนึ่งในฉากที่แบบ เรียกได้ว่าฉากในตำนานของ Stranger Things อ่ะ แล้วเพลงนั้นดังขึ้นมาเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อเพลงให้นะ คือแบบเป็นฉากในตำนานฉาก signature ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยแบบฉลาดครบด้านจริงๆ ซึ่งค่าของพังเนี่ยมันคือ หกจุดหกสองหกศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ ครับ โอ้โห ค่าแม่งยาวมาก ซึ่งตัวละครอย่างซูซี่เนี่ยรู้ได้ แสดงว่าแสดงว่าความจำดี มีความฉลาด มีความรู้รอบตัว เก่งด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมากครับ ไหนจะเป็นซีซั่นสี่เนาะที่พี่แกเนี่ยไปหาลัติจูดลองติจูดให้ทางด้านของพวกพวกไม้อะซีซั่นสี่อะท่านผู้ชม ซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยถ้าไม่มีตัวละครนี้เนี่ยไม้ก็คงหาที่อยู่ของอีเลเว่นไม่เจอสักทีครับว่ามันอยู่แห่งไหนในเมืองนะครับ ซึ่งตัวละครสุดท้ายฮะอันดับที่หนึ่งแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเป็นใครหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากที่สุด และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมส่วนตัวผมยกให้ว่าฉลาดที่สุดใน Stranger Things ด้วยอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ซึ่งอันดับที่หนึ่งก็คือ dustinhenderson ครับโอ้โหหนึ่งในแบบแก๊งเด็กกวนเนาะตัวละครหลักของเราอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสี่ยันปัจจุบันซีซั่นห้าครับเป็นตัวละครที่แบบโอ้โหฉลาดไม่พอนะบทบาทแม่งเด่นกว่าไมค์ของเราอีกคือ คลิปนี้เนี่ยพูดถึงไมค์ค่อนข้างเยอะนะ เพราะไมค์เนี่ยมันเป็นแฟนหนุ่มของแอลหรืออีเลเว่นนางเอกของเราอ่ะ ผมรู้สึกว่าไมค์เนี่ยมันควรจะโชว์ศักยภาพอะไรที่มันโดดเด่นมากกว่านี้อ่ะ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่มามันค่อนข้างที่จะหน่อมแนมหรือไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะ แต่ตัดภาพมาที่ dustinhenderson เนี่ยโอ้โหแบบมันสมองของกลุ่มอ่ะเก่งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ความรู้สมทบคิดทางด้านฟิสิกส์ต่างๆ นานา มิติคู่ขนานมันสามารถเอาเรื่องแบบ Dungeon of Dragon อะไรพวกนี้มาโยงเข้ากับไอทฤษฎีสมคบคิดของพวกสัตว์ประหลาดได้อะต่างๆ นานามันทำให้รู้สึกว่าบทบาทของ dustinhenderson เนี่ยแม่งโดดเด่นมากๆ มีความฉลาดไม่พอมันยังเอาตัวรอดสูงอีก ไหนจะแบบเอาทางด้านของพี่คิงสตีฟของเราเนี่ยมากลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กตัวเองด้วย เก่งมากเลยนะ ตัวละคร dustinhenderson เนี่ยคือแม่งครบรสจะจัดอ่ะ เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมเชียร์ว่าอย่าตายนะ อย่าตายในซีซั่นห้า คือใครจะตายก็ได้แต่ไม่ใช่ดัสติน คือดัสตินเป็นตัวละครที่ฉลาดมากๆอ่ะ คือพูดวันนี้ก็ก็ไม่จบอ่ะ มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าความฉลาดโดดเด่นบทบาทต่างๆ นานา มันแบบส่งให้มันมากๆอะนะ ซึ่งต้องรอติดตามชมกันต่อไปว่าในซีซั่นห้าเนี่ย พี่แกจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมบอกว่ามีมากแน่นอน ซึ่งถ้าได้ยกตัวอย่างความฉลาดของดัสตินเนี่ย โอ้โห มีเยอะมากอะ มันครบครบรสมากเลยนะ ยกเว้นซีซั่นสามที่มันไปเลี้ยงอะไรนะ ไอ้ดักอะ เออ อันนั้นคือแบบเห็นแก่ตัวไปหน่อย แต่ด้วยความที่มันสงสารเด็กอะนะ แต่สรุปสุดท้ายแล้วไอ้ดักหรือเมโดกากอนเนี่ย ช่วงท้ายๆเรื่องมันก็มันก็เชื่องนะ เออ มันไม่ทำร้ายพวกผู้ดีเว้ยในในซีซั่นสองอ่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละคร dustinhenderson เป็นตัวละครที่ฉลาด เป็นตัวละครที่ครบรสมากๆ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ โดยสิบตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเนาะ ที่จริงมันอาจจะมีตัวละครอื่นๆที่ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันฉลาดหรือคิดแตกต่างจากผมไปอะไรยังไง ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าพูดผิดพลาดประการใดอะไรตรงไหนนะครับ ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงสิบผมชอบทุกตัวแหละ แต่ผมไล่ระดับมาว่าตัวละครไหนมันมีความฉลาดที่มาก มีความฉลาดที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น อย่าง dustinhenderson เนี่ย ถ้าสมมุติไปเปรียบเทียบกับพวกด็อกเตอร์เนี่ย ยังไงด็อกเตอร์มันมันเก่งกว่าอยู่แล้วครับ แต่ด้วยความไวที่ดัสตินมันเป็นแค่เด็กมัธยมอะท่านผู้ชม ผมมองว่ามันฉลาดเกินตัวฉลาดเกินวัยอะนะ ผมก็เลยให้มันอยู่อันดับที่หนึ่งเลยแหละ มันเป็นตัวละครหลักบทบาทโดดเด่น มีความฉลาดที่เกินวัยต่างๆ นานารวบรวมเหตุผลแล้ว ยังไงส่วนตัวผมก็ให้ dustinhenderson เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเว้ย ครบรสที่สุดแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรกับ สิบ อันดับตัวละครที่ฉลาดแห่ง Stranger Things ครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจ จัด tier ความชอบตัวละครฉลาดที่สุดแห่ง Stranger Things กันมาก็ได้นะ ผมไม่เกี่ยง ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ